โซโดยที่เราไม่เข้าใจเรื่องเรื่องว่าโซเราถูกทำร้าย
ไม่เคยง่วงนอน
พอเราไม่ไม่เข้าใจเรื่องว่าโซเราถูกทำร้ายปุ๊บเราก็ปล่อยเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ย
เออไม่เคยง่วงเหงาหอนอน
โซมันไม่ไหว
ไม่เคยง่วง ตื่นตลอดเวลา
มันก็ไม่รู้จะ ปฏิวัติตัวเองยังไงขึ้นมา เพื่อปกป้อง
คนมาถามว่าจิตไม่ตื่น
โซ มันปกป้องตัวมันไม่ได้มันก็ถูกกระทำไปเรื่อยๆ
ตื่นตลอดเวลาง่วง
ฟังแล้วยังมีใจไหม
ด้วย อัตตาตัวตนของที่มันอาศัยอยู่ นั่นก็คือ soul เป็นตัวอาศัย body body ก็ถือดีว่า กูเป็นเจ้าของ สุดท้ายมันไปกันไม่รอดทั้งคู่ วิธีการก็คือรัก รักเขาดูแลเขาใส่ใจกับเขาซื่อสัตย์กับเขา โกรธโกรธไม่พอใจ แสดงออกแล้วก็จบ เดี๋ยวก็กลับมามีความสุขเหมือนเดิม ถ้า ถ้าเรามองภายนอกเนี่ย เขาก็จะตัดสิน เราว่าอะไร เดี๋ยวก็โกรธ เดี๋ยวก็โมโห เดี๋ยวก็ด่า เดี๋ยวก็ว่า เราจบทุกอารมณ์ เราไม่ได้เก็บ แต่คนไม่เข้าใจคิดว่าเรายังเป็นคนแบบนั้น
อะไร
ตะลุงไม่รู้มีไม่มีสามสิบถุงจริง
อันนั้นเรื่องของความเข้าใจภายนอกเขาจะคิดยังไง เราไม่ต้องไป worry แต่เรา
มีอยู่ถุงเดียว
worry soul ของเราให้
ลืมแล้ว
soul เขามีความสุข มีความเบิกบานอยู่เสมอเสมอ คำว่าเบิกบานคือมัน open มันเปิดพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆ พลังใหม่ๆ เลเวลกว้างๆ ใหญ่ๆ สูงๆ เวลาเรามีความสุข เราก็อย่าห่อความสุขเอาไว้ เราสร้างความรู้สึกว่า โอ้ยมีความสุขยิ่งใหญ่มาก กว้างขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วจิตเราก็จะ มีพลังอำนาจของความใหญ่ของความสุข ความสุขที่ยิ่งใหญ่ มันก็จะสามารถต่อต้านความทุกข์ที่เข้ามาเยือนได้ อย่างเงี้ย อืม มัน
อืม
บางคนที่มันถูก
ก็นั่งมาสิ ให้เก็บให้เป็นที่ให้คุย
โซที่ถูกปูยี่ปูยำโดยที่ ข้างนอกคือตัวอัตตาเนี่ยไม่รู้เลยว่า เขาเจ็บปวดแค่ไหน เพราะเขามันบริสุทธิ์มาก เพียวมาก ละเอียดอ่อนมาก รู้สึกที่มันไม่มีพิษมีภัย แต่เรากลับไปทำร้ายเขาอะนะ เจ็บปวด
และเช็ดขี้จิ้งจกพอดีเลย
อืม
หนูเป็นเยอะช่วงที่หนูป่วยแล้วก็
จิ้งจกชอบมาขี้ใส่
มา มาถามใครอะ
มันจังหวะ เป็นเยอะมาก
มันความลับตัว
ลงมา มีคนเดียวแล้วก็มี
ทุกอย่าง
แค่สองกระเป๋า
ไม่ต้องเอาอะไรมาก รู้สึกยังไงก็เป็นอย่างนั้น รู้สึกยังไงก็เป็นอย่างนั้น มันเป็นเช่นนั้นเอง อย่าไปสร้างอารมณ์ทับซ้อน อย่าไปโกหก ว่าไม่เป็นไร
ขยับ
เออ ถ้าเราไม่ไหวแล้วก็บอกไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปจริงๆ
เอียงลงดีๆนั่งลงดีๆ
ไม่ให้ไปนอนเนื่อง ไม่ไปสะสมที่โซของเราอะไร อืม
หาเวลาเรียน
แต่โอเคนะวันนี้รู้สึก
เป็นเป็นญาติกับหนุมาน
โอเค มันมันมันมาจากทั้งหมดเนี่ยมันมาจากความเข้มแข็งของเราก่อนนะ อย่างอืมถ้าเราไม่เข้มแข็งเนี่ยมันก็ถูก อัตตาตัวตนของเราและสังคมสิ่งแวดล้อมลากเราไปเรื่อยๆจนเราไม่เป็นตัวของตัวเองเราไม่เป็นไม่เป็น ชีวิตของเราเราถูก อัตตาหรือตัวตนหรือสิ่งภายนอกลากลากถูเราไปแต่โซลเราก็เจ็บป่วย เหมือน เหมือนตอนนี้ม้าเห็นอะไรเยอะม้าไปอยู่ตรงตรงเลิฟโบ๊ทเนี่ยมันเหมือนทำงานแล้วมันเจอเยอะมาก เจออะไรที่เยอะมากจนเข้าใจเลยว่าบางครั้งเรา
จะได้หาระเบียงตรงนั้น
เราต้องบอกกับตัวเองว่าถ้าเราไม่เด็ดเดี่ยวไม่เข้มแข็งเราช่วยคนอื่นไม่ได้ บางทีเราฟังคลิปบางคลิปเหมือนเราก้าวร้าวนะแต่เราอยาก เราเข้มแข็งเราอยากให้ทุกคนเข้าใจนะว่าเฮ้ยถ้าฉันไม่เข้มแข็งฉันก็เอาพวกเธอไม่อยู่นะพวกเธอมันลากงอกไปกับภาวะต่างๆแล้วไม่ทวนกระแสกลับบ้านเลยเนี่ยทวนกระแสกลับบ้านบ้างเลิฟ เลิฟอยู่ข้างในเนี่ยทวนกระแสมาดูแลเขาชีวิตมันอยู่ตรงนี้มันไม่ได้อยู่ภายนอกแล้วเราไปติดกับภายนอกแล้วสุดท้ายมา ความโดดเดี่ยวเนี่ยมันเหมือนความโดดเดี่ยวมันไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าเบื้องหลังของความโดดเดี่ยวเนี่ยมันมีเบื้องหลังของความโดดเดี่ยวนะโอ้ยเราทำดีตั้งเยอะตั้งแยะสุดท้ายเราไม่เหลือใคร แล้วก็มันก็สั่งสมอีกอารมณ์ตัวนี้มันก็จะสั่งสมอีกเพราะฉะนั้น สุดท้ายเราต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นแล้วก็ให้คุณค่าแก่โซลของเรามากขึ้น
นี่วันนี้ไม่รื้อของรถไม่งั้นจะเอารถไปล้างแล้ว
แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดคือเข้มแข็ง
ล้าง ล้างไปล้างอยู่ไปใกล้อยู่ที่ก็ได้
ที่จะออกไปเสพอะไรข้างนอก
แต่ก่อนไปหัวหิน
ความเป็นคนดีมันต้องดีจากข้างในของเราจริงๆแล้วก็เห็นความดีข้างในของเรา
ไปหัวหิน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ที่งอกงามจริงๆแล้วถึงเวลาแบ่งปันก็แบ่งปันโดยให้มันไหลออกไปตามธรรมชาติไม่ใช่มีเจตนาตั้งใจแล้วก็ตกเป็นเหยื่อของคนที่เห็นแก่ตัวเพราะว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยความเห็นแก่ตัวมันมีเยอะ
ยี่สิบเจ็ดล้างรถ วันนั้น
โดยเฉพาะ
ไปกี่วัน
เขามอง
สองสามวันเอง
เหมือนเหมือนเหมือนม้าเมื่อก่อน
พี่ไป
เออ
นี่
ปะพี่ได้ไปปะถ้าไป
เมื่อก่อนม้าก็เป็นคนใจดีอย่างนี้แหละ
ก็มันมีถึงวันที่สองใช่ไหม
ตามใจเขาทุกอย่างจนสุดท้ายเรารู้ว่าเราทำให้เขาเสีย
พี่ก็ เคลียร์
โอ้ยม้าใจด
เคลียร์
ี
ดูซิว่าใครจะไปบ้างเอา
ม้าไม่ว่าอะไรหรอกจริง ม้าใจดีจนกระทั่งว่า
แต่ละคนละคน นับไว้นะ
เขาไม่โต
แต่ละคน
เขาไม่ช่วยตัวเองเลย เขาถือภาชนะมาร้องขออยู่ตลอดเวลา แล้วเขาไม่โตแล้วเป็นภาระของเรา
พี่ไปกี่วัน
เพราะฉะนั้นเราต้องเข้มแข็งเอาเขาให้อยู่
วันนี้ก็ไปยี่สิบสามอ่ะ
สอนเขาให้เป็นให้ว่ายน้ำด้วยตัวเองให้กิน
สามสิบสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ทุกอย่างด้วย
ก
การกระทำของตัวเอง
รกฎาคม
และเชื่อมั่น จนเขาเชื่อมั่นในตัวเขาว่าเขาก็เป็นเหมือนเราได้นะ
ทำงานจบแล้วเหรอ ทำงานจบหมดแล้วเหรอ โอ้เร็วเนาะ
ทุกคนเหมือนกัน ต้องเข้มแข็งแล้วก็
ล้างกระทะไม่ได้ให้มันเก็บให้
ไม่ใช่ว่าอู้เห็นคนอื่นดีแล้วเราก็อยากจะดีเหมือนคนอื่นเขา แล้วก็ไปทำ มันไม่ใช่ นั่นมันคือความอยากที่เป็นเป็นตามสภาวะอารมณ์ แต่จริงๆเราก็ลึกลงไปกว่านั้นก็คือทุกคนมีเหมือนกัน ขุดตัวเองขึ้นมาเพื่อจะปัดขยะออกแล้วก็เช็ดถูจิตใจตัวเอง แล้วสร้างสวนดอกไม้สวยๆให้เราเดินเล่นอยู่ในจิตวิญญาณของเรา เนาะ
พักร้านเพราะหนูก็ไม่ได้ไปร้านหนูเลย
สวนของเราสนามหญ้าของเรา
ไม่รู้
สวยงามไม่ใช่ไปข้างบ้านอูสนามหญ้าสวยมาก
ไปได้แต่ตอนแต่ตอนไปวันนี้ก็อยู่นะพี่ไปได้
อูสนามบ้านเขาว่าน่าพักผ่อนแต่ของเรานี่
พี่กลับก่อน
เดี๋ยวดูก่อน
ไม่เคยดูเลย ไปดูแต่ของชาวบ้าน
มันติดอยู่ช่วงไหนไหมไม่รู้ติดอยู่หลายวันอยู่เพราะว่าหาหมอไม่เจอ
อ่า อะไรของคนนั้นคนนี้ดีหมด อืม แล้วก็ตัวเราก็เหี่ยวไม่ได้นะ
พี่กลับมาก่อนพรุ่งนี้
รักตัวเองมีความสุข ไม่กังวลทุกอย่าง มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ด้วยความเข้มแข็งและตั้งใจ แล้วก็เมื่อเรา
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
ฝึก ก็อย่างที่ม้าบอก
ได้ได้ได้
ถ้าเรามีโอกาสแบ่งปันเขา อะไรที่เราแบ่งปันได้ เราก็แบ่งปันนั่นไม่ใช่ข้าวของ ไม่ใช่สิ่งที่สัมผัสได้ บางครั้งจิตวิญญาณที่ดีๆ ก็ให้เขาได้มีโอกาสสัมผัส ความสุขที่หาได้ยาก แต่มันไม่ได้อยู่ข้างนอก ไม่ต้องหา แต่มันอยู่ข้างในอ่า ตัว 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 ตัวพวกเนี้ย เราพยายามที่ใช้มือเรานิ่ม มือเราเนี่ยนะ นิ่ม ต้อง ต้องให้สองนิ้วเนี่ย มันกดลงไปที่เส้นคอ ติดกระดูกคอ ติดกระดูกสันหลังลงไปหา
ร้อนเหรอ
เออ รู้สึกใช่ไหมว่าถ้าเรากดตรงนั้นน่ะมัน
กินกาแฟไม่หวาน
พี่โย
สบาย
ให้เลย
อยู่บ้านกินทั้งวัน
เพราะเป็นเหตุ เหตุทำให้แขนขาทุกอย่างเราเป็นปัญหา
พี่พี่หนูก็หนาวหนูก็ง่วงเหมือนกันนะ
ง่วงพลังงาน
เนี่ย
ทำงาน
พลังงานไม่รู้อะไร
เนี่ยจะจะช่วยเรื่อง เรื่อง เรื่อง เรื่องกระดูกสันหลัง เรื่องแขน แขนที่มันมีปัญหา
นั่นแหละที่แขวนไว้ตรงนั้น
แล้วอย่างกบเนี่ย ตอนนี้ให้
แขวนข้างนอกข้างในได้หน่อย
เริ่ม
ข้างในนี่แหละเดี๋ยวรองเท้าเปื้อน
ท้อง มันจะเริ่มละ
ข้างในเนี่ย
มันจะเริ่มสั่งสมพลังละ
นั่นแหละ
คือเป็นจุดช่องว่างตอนนี้เริ่มโอเคโอเค แล้วเราต้องเข้มแข็งนะอย่างกับที่บอกเวลาอยู่กับแม่ บริหารทุกอย่างทุกอย่างเป็นหน้าที่ของการบริหารหมดเลยถ้าเราไม่บริหารอะไรเลยปล่อยให้มันเป็นอย่างที่มันเป็น จนสุดท้ายเราก็ยังเหมือนเดิมไม่ อ่า เราบอกบริหารเงินบริหารอารมณ์ บริหารพลังงานทุกอย่างที่เข้ามาในของเราบริหารจัดเราให้เป็นแล้วเราจะสบายใจเราไม่ห่วงหน้าพะวงหลังเราจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วดูแลตัวเองให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยโอเคชีวิตเนี่ยมันก็ไม่ฟุ้งมากไม่คิดมากเพราะว่าทุกอย่างมันถูกเรา ทำไว้เป็นเรื่องเป็นเรื่องให้ อันเนี้ยเรื่องเรื่องเรื่องพวกนี้บางทีเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเล็กๆน้อยๆแต่มันก็มีความสำคัญกับการใช้ชีวิตโดยเฉพาะคนที่เราป่วยเนี่ยอืม แล้วเรา เราจะไม่มีโอกาสที่จะเป็นอัลไซเมอร์ เราไม่มีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าเราจัดการระบบของเราทุกเรื่องอ่ะตาม step ของเรา คิดว่าเออตื่นเช้ามาวันนี้จะต้องทำอะไรทำตุ๊บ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 เดี๋ยวก็มันจะเป็น step ของมันมันจะเป็นการบริหารของมันเรื่องนี้เข้ามาเราบริหารปุ๊บปุ๊บทุกอย่างเสร็จแล้วเราไม่วนไปวนมาแล้วก็ไม่คิดฟุ้งไปฟุ้งมาแล้วเราก็ไม่เสียเวลากับอะไรแล้วชีวิตเราเนี่ยมีโอกาสมีเวลาที่จะให้คุณค่ากับข้างในของเรามากขึ้น เพราะเราไม่กังวลละเรา วางแผนทุกอย่าง กับชีวิตละอะไรเงี้ยกับกับแต่ละขณะอะไรเรื่องเงินเข้ามาก็บริหารจบละไม่มีละ อ่าเรื่องพลังงานเข้ามาก็บริหารแล้วเรื่องจิตใจก็บริหารแล้วเรื่องครอบครัวก็บริหารแล้วเรื่องแม่เรื่องลูกเราบริหารเออสตาร์สเตทแล้วเหลือเวลาปุ๊บให้กับข้างในของเรา ให้กับข้างใน โอเคนะตอนเนี้ย สว่างขึ้นเพราะว่าเมื่อกี้มาเนาะ <laughs> ยาย
แก้มแดง
เออแก้มแดง
เลือดลมเดินดีค่ะช่วงนี้
หน้า หน้าใส
เออเราก็ไม่คิดว่าอืม จะปล่อยตัวได้เป็นยายเพิง ยังไม่มีผัวเลย
หมดสิทธิ์มีแล้วค่ะ
<laughs> เออ ดีแล้ว
แก้มเป็นสีแดงเลย
อืม
แก้มเป็นสีแดงเลย
อืมดีแล้ว
ไม่
แก้มแดง
แล้วอ่าถ้าเราไม่รู้ว่างแล้วเราไม่รู้จะไปไหนมีเวลาไปกลับบ้านเราเลิฟโบ๊ทรออยู่กลับบ้านเราทุกคนต้องคิดถึงบ้านบ้านสุดท้ายเป็นบ้านแห่งจักรวาลเพราะว่าจักรวาลให้เรามาเพื่อให้เราเดินทางกลับไปสู่ความเป็นนิรันดร์เพราะบ้านเนี้ยหลังเนี้ยที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ยบ้านเลิฟโบ๊ทเนี่ยมันเป็นพลังงานที่หาได้ยากมากมัน
บ้านอยู่แล้ว
pure แล้วก็ไปแล้วรู้สึกว่ามีความเป็นส่วนตัวเพราะว่ามันมีคนเยอะก็จริงอะแต่สถานที่มันเหมือนเราอะ
จุ๋มจิ๋มให้
อยู่อยู่ได้เต็มอิ่มกับพลังที่มันธรรมชาติมากๆแล้วมีความสุขมากเอาว่าต้นไม้มันเริ่มโตคิดว่าอีกสักสองปีอะมันก็จะเป็นป่านานาพันธุ์เกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่างที่เตรียมไว้ในอนาคตอ่ะอืมดีนะ
เออ
ขับรถไปเลย
หนูขับไปไกลไม่ได้ขนาดนั้น
นี่ เออ
หรือไม่ก็ถ้า
ก็ ถ้าถ้าพูดถึงรถไฟก็ง่ายนะอืมมาคือมาก็มารถไฟไปรถไฟตู้นอน
ตู้นอน หนึ่งพันกับสามสิบเอ็ดบาท
นอนไปถึงลำพูนเลย
รถทัวร์ได้ไหมคะ
รถทัวร์ก็ได้
หรือไม่
มันรถทัวร์มันจะเหนื่อย
รถรถถามว่ารถทัวร์กับรถไฟอันไหนเหนื่อยของเขาคนเนี้ยมันต้องใช้รถทัวร์ด้วยเหตุผลเขา
ไปตู้นอน ไม่มีรถไฟ
อยู่ชลบุรีอืม
หรือไม่ก็เครื่องไวสุด
ถ้าเครื่องนะถ้าไปได้ก็โอเคอะไปรับเชียงใหม่แป๊บเดียว
เออมามาไปรับที่เชียงใหม่แต่ว่าอ่ามาขึ้นจุดสุวรรณภูมิเนาะอืมขึ้นสุวรรณภูมินี่มาจากศรีราชาสุวรรณภูมิไม่ไกลอะไรเงี้ย
อืม
ก็คุยกับเชอรี่ก็ได้เขาวที่แล้วเชอรี่ไปตัวเองก็ยังไม่เสร็จธุระเนาะเชอรี่ไปกับเราซื้อสองคนเขาก็ขับรถ
ค่ะตอนนั้นตอนนั้นหนูยังทำงานยังติดงาน
เออ อืมตต่อไปในอนาคตก็คิดว่าเดี๋ยวทำโรงครัวเสร็จแล้วจะทำบ้านโอ้ไว้ให้เราซื้อไปสอนที่โน่นเลย
อ่ะสอนนู่นเลยเหรอ
ก็
โอ้
<laughs> ย้ายไป
ดีเลยอ่ะ
ย้าย
เออ
<laughs>
ก็ด้วยเหตุผลนะเรามองดูแล้วเนี่ยสองคนน่ะเขาเขาก็
โอเคมาก
เออว่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยปีสักครั้งสองครั้งเนาะอืม
อืม แม่ก็จัดคอร์สเลยพอเธอจัดคอร์ส
ก็ก็เวลาไปเวลาจัดคอร์สก็เราซื้อกับ
คอร์สไทเก๊ก อืมคอร์สไทเก๊กเลย
กับเชอรี่ก็ต้องไปเพราะด้วยเหตุผลคือช่วยได้เยอะอ่ะ
อืมเยอะ
อืม
เราซื้อกันแกสอนดีด้วยไง
เรามีอเวนเจอร์ของเราแล้วด้วยเดี๋ยวรออเวนเจอร์เราเข้มแข็งก่อน
พูดจาพูดนี่แบบโอ้ยหลงไหล
เออ
<laughs> มีเสน่ห์
เนี่ยมาเรียนทุกทุกทุกที่ที่ที่จับซื้อกับพี่เชอรี่สอนเลย
เออ
มันกลับมาไม่ทำสักท่าเลย
ทำ
ผมเนี่ยทำอยู่
แอบแอบดูวิดีโออยู่
ผมมันไม่เข้าเลยเข้าอยู่สองเที่ยว
ไม่ใช่
พอผมทำเออมันไม่ทำเลยเข้าทุกเที่ยวที่เขาสอน
เหมือนกันเลย ทำอยู่ มีฟ้องอีกนะ
มันดีอยู่ที่ว่า
เออ
แต่แต่มันดีนะ
ไม่ทำเลยฮะ
ป๊อกฟังบ้างป่ะ
ถ้าถ้าคนไหนเราซื้อเห็นว่าไม่โอเคเราซื้อก็จะเน้น
เน้นคนนั้น
เน้นไปเลย
อืม
เขาอืมเพราะว่า
นั่นแหละ แกสอนแกสอนดีมากเลย
ไอ้ คนคนที่อยู่กับม้าเนี่ยเขาติดว่า
ผมขี้เกียจ
อยู่กับม้าสบาย
สบายไง
แล้วเขาเลยไม่เอาอะไร เลยเลยพึ่ง
อืมผมไม่เอาผมขี้เกียจ
พิงไว้พิงไว้เอาไว้พิงไว้
แค่แค่เป็นความรู้
เออ